สวัสดีครับ อยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ วันนี้พาครอบครัวโซ้ยแหลกมาเดินห้างดองกี้ดองกินะครับ อยู่ที่ซีคอนสแควร์ นะครับ มาหาของกินนะครับ มาดู ผลไม้มาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นสตรอเบอรี่ เอามาเดินเล่นหาของกินในวันหยุดนะครับ เดี๋ยวก่อนมาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อน
นี่ bye bye เราเนี่ยเปิดคลิปแล้ว <laughs>
เมื่อกี้บอกแม่อยู่ว่าให้เลี้ยวให้มานี่ก่อนเดี๋ยวตัวเองไปนู่น
ตรงนี้เป็นในส่วนของเนื้อสดเนื้อ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ
ไส้เบอร์เกอร์
ไส้เบอร์เกอร์
เท่านี้เองอ่ะ
119อ๋อลดราคา
อันนี้ป้ายนี้ราคานี้
นี่เนื้อวากิว
พอเราจะกลับบ้าน
เยอะมากเลยนะเอามาใส่ชาบูนะครับเนื้อวากิวมีหลายเกรดเลยครับ เป็นแบบซุกิยากิอะฮะ อ๋ออันนี้เป็นราคารถเซลล์ อ๋ออันนี้ลดแล้วถูกนะเหลือ85 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอกเลย อันนี้โซนซูชิ
ใช่
นี่แซลมอนเมื่อกี้ไข่หอยเม่น
他ではなかなか見られない牛肉部位をご提案しております。お客様の食のシーンに合わせたバリエーション豊かなラインナップをお楽しみいただけます。また、動物を私たちどこで生まれ、育てられ、食肉処理に至るまでの全工程を徹底管理してお届けすることができるのです。日本が世界に誇る和牛種、厳格に守られるブランド、
ตรงนี้เป็นเนื้อสเต็กพรีเมียมเลยนะครับ
和牛の評価は脂肪交雑と肉質のきめ細かさで決まります。脂肪交雑は BMS によって統計づけられ、肉質はきめ細やかで柔らかく、赤身部分の肉本来の味が楽しめます。和牛だけが持つ脂の甘みと柔らかな肉質が和牛の美味しさの理由です。和牛は日本固有の和牛種として厳格に守られ、育てられています。
พรีเมียมเลยลดราคาด้วย
霜降り部分は口の中に入れるととろけるような食感です。
นี่โซนปลาไหล ได้อะไรมาลูก
ไม่เลย
ฮะ
เราคิดฝัน
<laughs>
ได้
ไป อันนี้จะลองข้าวปั้น หมูม้วนเสียบไม้ซะหน่อยกับ
เนื้ออันนี้เนื้อ
เนื้อเราลองเนื้อเหรอ
มันไม่ได้อ่ะ อย่างละหนึ่งปะลูก
เฮ้ยหอมว่ะเปิดมาแล้วมันหอมอ่ะ หอมหอมน่ากิน
เนื้อ79หมู59ไปนะ
日本産和牛の霜降り部分は口の中に入れるととろけるような食感で、赤身部分は柔らかいのが特徴です。ちなみに脂肪交雑は日本では牛または牛と呼ばれます。
ใช่
เดินไปเดินมาก็เริ่มหิวแล้ว ว้าวุ่นแล้ว
อันนี้เหรอลูก ว้าวของอันเลยเหรอ เจอของชอบลูก
นี่อะไรส
ลูกชายเจอของชอบ
ตรอเบอรี่ กล้วยช็อก
กล้วยเคลือบช็อก กล้วยหอม
เห็นกระทะกับตะหลิวไม่ได้เลยคนนี้ <laughs> แวะก่อนเลย
<laughs> ว้าววุ่นใจมาก
กระทะตะหลิวนี่แวะทันที
น่ารัก
โอ้โหตอนนี้อยู่ดงเครื่องปรุงเลยซอสต่างๆเยอะมาก ตรงนี้ซอสเครื่องปรุงเยอะมากๆเลยนะครับ
อืม
ด้านนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแต่ส่วนด้านนี้ราเมงพรีเมียมเลยนะครับ นี่กล่องละ 1,119 บาท 5 ชุดโอ้โห พรีเมียมเลย อันนี้ 1,499 5 ชุดเหมือนกันเป็นราเมง อันนี้229 บาท โซนนี้มั่งโอ้โห กันดั้ม เดินมาโซนนี้ใจสั่นมากอันนี้ 6,999 บาท โอ้ เดินมาโซนนี้ต้องตัดใจอะ <laughs> ไง อย่างสวยสวยจัดเลย ของพรีเมียมทั้งนั้นเลย ถ้าใครนักสะสมโอ้โห หลายบาทเลยโซนนี้ นี่อะไรลูก799มันไม่มีตัวอย่างให้ดู น่ารักอ่ะ แต่เหมือนกันดั้มที่บ้านเรายังมีอยู่ชุดหนึ่งนะ นี่รถ มีของแร่ๆด้วยเมื่อกี้ผมเห็น กล้วยช็อกอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก หลุดไปหมด
อืมเป็นแบบนี้29 บาท
29 บาทโอ้น่ากินนะ
อืม นั่นเนาะ
สายกล้วยสายกล้วยมาจิ้มให้หน่อยไส้กรอก
แม่
นี่
หมูอาราบิกิ
เวฟเลยใกล้ๆนี่เลย มีเวฟได้เติมน้ำร้อนได้ หนังกรอบ
อ่ะไม่ให้
เนื้อแน่นหนังกรอบ อร่อย
บริการเวฟ
นี่เวฟเลย
อย่าเชื่อนะ อย่าเชื่อไม่ได้นะ เช็คก่อน เราจะเอากินช็อกโกแลตในนี้เหรอ เอา
อร่อยอ่ะ ไส้กรอกอร่อย หนังกรอบ หนังกรอบเนื้อแน่นมากเลยอ่ะ
เช็ดให้ดียังเลอะอยู่เลย นี่
กินไส้กรอกด้วยลูก
อ๋อ
อ๋อ
อร่อยมาก
พอพอพอ เนี่ย
อร่อยมาก แค่จำได้ว่าไอ้อาราบิกิเนี่ยมันอร่อย
อืมอร่อยมันหอมแล้ว
นะเหมือนมีเนื้อหมูอ่ะ
<laughs> คนอยากกิน
แต่กินก็มากก็ไม่ดีเนาะมันเป็นอาหารแปรรูปเนาะ
อืม
นี่คือเราไม่ได้กินบ่อยสตรอเบอรี่แช่แข็ง
มาต่อ
เคลือบ white chocolate
มาจิ้ม
มือเลย
แม่ให้ดู อันนี้เราซื้ออันที่แบบราคาแบบ จับต้องได้
อ่าอ่า
เคลือบ white chocolate
อืม
กลิ่นหอมไหม
หอมหอมอะไร ช็อกโกแลต
มีอยู่ประมาณ10 ลูกได้ไหม
ลูกเล็ก
ลองกัดดิ
อืม <laughs> ต้องรีบไปแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้
<laughs> กัดครึ่ง
ๆลูกใหญ่
อืม
ให้พ่อให้พ่อให้พ่ออ่ะ
เนี่ย เรากัดแล้ว
คนถ่ายให้เขา
อ่าถ่ายก็
เอาเพิ่มเอาเพิ่ม
ลูกใหญ่เลยนะ ไม่ต้องเข้าใกล้มากก็ได้ เขิน อืม
อ่ะดู
อืม อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว คือน่าจะแบบ ตอนนี้เขาเป็นช่วงแบบสตรอเบอรี่ lover
แต่ไม่ใช่สตรอเบอรี่สดแต่สตรอเบอรี่
แช่แข็ง
แช่แข็งแล้วแบบ
ไม่ใช่
เชื่อมหน่อยเชื่อมหน่อย
ไม่ใช่สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่
แต่อร่อย อืม อืมเยี่ยม อ่ะรีวิว
ดูดิสตรอเบอรี่อร่อยปะ อืม
แล้วหมดแล้ว
หมดมาก อืม อืม เปรี้ยว หวานช็อกโกแลตอร่อย
อร่อย
ทำได้ดี อร่อยมากแต่ราคา45 บาทโอเค
อันนี้คือ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันอันนี้เป็นอะไรนะข้าวปั้น หมูม้วน
เนื้อม้วน
แล้วก็มีเนื้อด้วยอันนี้เนื้ออันนี้เนื้อ
นี่เนื้อ
ลองชิมดู79 บาท มีข้าวปั้นด้วยเหรอ แล้วเห็น อ๋อมีข้าวปั้นอยู่ข้างในแล้วก็เนื้อม้วนม้วนม้วนพันรอบ
ใช่เป็นข้าว
อร่อยมาก
ไงบ้าง อร่อยมากเลยเหรอ เราว่าจะซื้อ
ซอสแบบไหนเป็นซอสแบบไหนซอสเทริยากิ
หรือซอสเผ็ด
หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวพ่อชิมหมูก่อน เนี่ยหมู อืม อร่อย อืม อร่อยวัน อืม อร่อยมาก เนาะ อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ชิมเนื้อหน่อย ชิมเนื้อหน่อย อืม อร่อยจัด อร่อยมาก เดี๋ยวรูดให้ อร่อยมาก อร่อยทั้งหมูและเนื้อเลย อืม พ่อรูดให้ ให้แม่ชิมบ้าง
เราจะถ่ายเนาะ
อ่ะ ถ่ายดิ
ฟิลข้าวเหนียวเนื้อ
อืม
บ้านเรา
อร่อยมาก
แต่ว่า อาจจะแบบ
นี่พ่อดันให้แล้วเนี่ย
พรีเมียมหน่อย แต่เอาจริงๆเนาะ
อืม
ไอเดียดีมาก
อร่อยมากเลย
นะขอแม่ชิมหมูมาก
รูดขึ้นหน่อยเออรูดขึ้นหน่อย
ไอเดียดีเพราะว่าพร้อมกิน
อืม
พร้อมทาน
อร่อยคนละแบบทั้งคู่เลยอ่ะต้องกัดหมูหน่อย
ส่วนตัวแม่ไม่ชอบหมูมากกว่า
อืม
จอนชอบอันไหน
ตะวันชอบไหน สำหรับตะวัน
เนื้อ
พ่อก็เนื้อ เออโห
แม่ชอบหมูมากกว่า ก็โอเค
โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องโซ้ยแหลกด้วยนะครับ ลากันเท่านี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเดินเที่ยวต่อ